ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตามตาเธอนะครับ ท่านฝันดีนะครับ คนฝันแม่น
ฝันดีฝัน
สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดีสวัสดีโอ
วันนี้
้
มาตาม เห็นว่าฝันฝันดี
ตาม ฝันดีมานี่ฝันว่าเห็นสร้างง่าสองง่ามาส้นกัน อยู่กลางหน้าบ้านเลย
อ๋อ
บ้านนี้ เรื่องจะมีจะมีหา กันบ่ห้าห้ากะ ห้าแปด อ่าเลข มีแค่นี้อ่า
ฝันเห็นอะไรนะ
เห็นช้าง
เห็นช้างใหญ่
ช้างงาช้างงาชนกัน
ช้างงาชนกัน
เออ บางทีเลขมันจะออกห้าห้า บางทีมันก็จะออกห้า แปดห้า อ่า
งานี่เป็นห้า
ห้าช้างแปดมันก็ได้เก้าก็ได้
อืม
ตีเป็นช้างช้างงา สอง สองตัว
อืม
อืม วันนี้ มันเคยออกเลขอย่างนี้แล้ว บ้านเลขที่ ที่อะไรนะ เดี๋ยว
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืนเนี่ยเลขจะออกเมื่อ
อืม
เมื่อคืนเนี่ยพอดีมันเห็นบ้านหลังนี้ด้วยใช่ไหมนะ
อืม ถือว่าฝันดีฝันเห็นช้างฝันเห็น
เห็นบ้านสมอน เห็นช้าง
สัตว์สัตว์ใหญ่แสดงว่ารางวัลใหญ่นะเนี่ย
รางวัลใหญ่แต่ว่ามันจะซื้อลอตเตอรี่อยู่อ่า
จะซื้อตัวไหนจะซื้อลอตเตอรี่
ซื้อจะซื้อตัวไหนห้า ห้า แปดห้า
ห้าเป็นห้า
อ่า
ช้างคู่หนึ่ง
อ่าช้างคู่หนึ่ง
แล้วเอางามาชนกัน
ชนกันช้างชนกัน
ประกบกันเลย
ประกบกัน
เลขเบิ้ลบ่
บางทีอาจจะเบิ้ล
หรือไม่เบิ้ลก็ห้าม
เบิ้ลกับแปดแปดห้าครับมีเบิ้ลนะ
ห้ามไป อืม
ถ้าเบิ้ลกับห้าห้า
เบิ้ลห้าห้าอ๋อ โอ้ฝันฝันดี
แปดแปดห้าห้าถ้าเบิ้ลนะแต่ชนกันเอ๊ะมันชนกันอย่างนี้
ปกติถ้า ขับโมชนกันอย่างงี้อ๋อ
เออชนชนกันอ่า
ช้างที่ไหนที่ฝัน
ช้างในบ้านนี่แหละ มันมาเจอกันมันต่อกันในกลางบ้านเลยกลางหน้าบ้านเลย
อืม กลางหน้าบ้านเลยบ้านเจ้าของเลย
บ้าน
บ้านเลขที่อะไรจำบ้านเลขที่เจ้าของไม่ได้
บ้านเลขที่หมอนเท่าไรวะ หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่อ๋อ
เออ หนึ่งแปดสี่
บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่
บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่ซื้อเลย
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่
ครับบ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่ เอฟ ซี
เอฟซีซื้อเลย
จดไว้เด้อเอฟ ซี นะจดไว้นะครับเพราะ
จดไว้เลย
ตาเธอท่าน
หนึ่งแปดสี่
นานๆที่จะฟันครั้งหนึ่งนะฟันแม่นนะ
นานๆมันมันมัน
ไม่ได้
โดนโดนละเออ
ไม่ได้ฟันนานแล้ว
เออมันได้พันนานแล้วเออ
แต่ฟันแล้วจะแม่น
แม่นเออ
อืม
เหมือนพันสิบสองนะตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวโดโด
ตัวเดียวเขารู้เลย
อันนี้ให้กี่ตัวนี่ ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวเหมือนกัน
ให้อะไรนะ
หนึ่งแปดอะไรเนี่ย
หนึ่งแปดสี่อ่ะ
หนึ่งแปดสี่ละเออ
บ้านเลขบ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่
เออตัวเดียวกับ
แล้วก็
ห้าไอ้ช้าง สองตัว
สองของตัวมา
อ่า มาชนกันห้าห้า
มา มาชนกัน
ต้องซื้อห้าห้าด้วย
ห้าห้าด้วยอ๋อ นี่คือฝันเห็นช้าง
ฝันฝันนะคำฝันนะนี่นะอ่า
ฝันมันจริงเลยบ่
มันจริง
เหมือนเลยนะบ่เมื่อคืนนี่
ฝันวันเลขที่ หนึ่งไอ
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
บ้านเจ้าของพอช้างมาอยู่หน้าบ้าน
เออหน้าบ้านหนึ่งแปดสี่
อ๋อ
ช้างงา
ครับ ช้างงาเนาะงาใหญ่ไหมงา
ช้างงา งาสองตัว
งาสองตัวอ๋อ
ชนกันอยู่กลางบ้านหนึ่งแปดสี่
โอ้ฝันเห็นแบบนี้ฝันไม่ค่อยฝันง่ายๆนะแบบนี้เนาะ
ไว้ฝันง่ายๆนะ
หรือไม่เคยฝันเลยแบบนี้
ไม่เคยฝันอ่า ถ้าเธอเนี่ยคนเลี้ยงช้างด้วย
เห็นแต่เธอสมัยก่อนเคยจับช้างด้วย
คน เคยคล้องช้างเอาสไนมาดูก็ได้สไนใหญ่
คลองช้าง อืมเคยคลองช้าง
คล้องช้าง
เคยไปคลองอยู่แถวไหนแต่ก่อน
แถวโน้นเขมิ้นตำ ก็สะอาเออตะกี้เกินก็สะอาเขาก็เล่น
ไปหมดเลยบ่
เออ เมื่อเรื่องเขมิ้นตำอ่า
คลองในตอนนั้นคลองเอาลูกมันหรือเอา
เดี๋ยวว่าไม่รู้เรียกเลยแต่ว่าได้เอาเลยอืม
เล็กใหญ่เอาหมดตอนนั้น
เอาหมดเอาหมดอ่า
เอาจนมาฝึก
เอามาฝึกเอาแต่ไม่ โอ้
ถ้าเธอเนี่ยอายุกี่ปีแล้วตอนนี้
แปดสิบเอ็ดปีแล้ว
แปดสิบเอ็ด
เออ
อู้ แปดสิบเอ็ดยังแข็งแรงขนาดนี้เลยบ่
ขนาดนี้แหละเกิดแปดห้า
ดู ดูนี่จะสะพายถุงมีอะไรของดีเยอะในถุงนี่พี่
โอ้
คุณลุง
มี
ขอดีหน่อยดูหน่อยลุง
มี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 ของดีมี
อืมดูสิกระเป๋า
ติดติดกระเป๋าไว้เลยละ
อืม แบ่งลูกแบ่งหลานหน่อย
ของดีเครือเขาหลง
เครือเขาลงของดีอ๋อ
ของดีติดตัว
ติดตัว
ไปไหนก็ ต้องมีเครือเขาหลงติดตัวด้วย
อ๋อ
อ่า
นี่มีเครือเขาลงด้วยอ๋อ
โอ้เครือเขาหลงนี่
ของเทโอติดกระเป๋าตัวนี้นะครับ
ติดตัวไว้ เมื่อลูกหลานอยากได้ก็เขาบูชาเอา
ครับ
อ่า บูชาเอาไปขายก๋วยเตี๋ยวเลยขาย ขายของทุกสิ่งทุกอย่างอ่า
อืมนี่ครับ
เออ
ไป
เครือเขาหลง
ใครได้ไปตามทาง ติ๊กต็อก เด้อ
ตอกเออในตะกร้า
ตะกร้าอืม
ติดตามเลยนะเออของแท้
โอ้นี่ครับ มีมีของดีของแท้ตัวนี้
ไม่ใช่พูดเล่นไม่ใช่พูดนะนะคนแก่พูดเอาจริงๆเครือเขาหลงมีจริง
ครับ มีของดีของ ครับ
เขาหลงอยู่ที่ไหนเย็นที่นั่น เขาหลงอยู่กับใคร
เครือเขาลงอืม
อยู่กับลูกหลานคนไหนก็โอ้รวย
รวย
รวยมีเงินมีทองอ่า
ครับ
ใช่อ่า อยู่ใน
อ่ะ ย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเลขที่ชอบงวดนี้
ช่องวันนี้แหละบ้านเลขที่หนึ่งนี่แหละ
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
หนึ่งแปดสี่กับ ช้างชนกันห้าห้า
อ่า อ่า เท่านั้นแหละ
ช้างมันตัวอะไรช้างนี่
จ้างตัวแปดตัวเก้าละช่าง
อ๋อ
ช่าง
แปดแปดห้าห้าบ่
เอาเลยห้าห้าเลยจ้างงาสองตัว
อืม
เลขเบิ้ลห้าห้า
เลขเบอร์ห้าห้าเลย
เออ
ห้าห้ากันหนึ่งแปดสี่
กับบ้านเลขที่อ่า
บ้านเลขที่กับ ห้าห้าเลย
ห้าเลย
อืม
โดนแน่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดสี่นี่
คำว่าฝันแบบนี้ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาด
ฝันเห็นช้างเลยโอ้ ไม่ใช่ถูกรางวัลใหญ่
เป็นของดี แต่เธอคนโบราณ
มีอะไรอีกของดีมีแค่นี้บ่
มันมีหลายอายุมันเยอะแยะอยู่เลยแต่ว่ามัน
อืมไม่มีมีอีกอะไรเพิ่มอีกไหมมีกี่ปงกี่พึ่งมี
ไม่ไม่มีไม่มีคนนี้คนมีแค่นี้แหละ
อืม
อยู่กับนู่น
มีแต่เครือเก่าลงอ๋อ
อืม ก็หลง
อันนี้ไว้ใส่อะไรใส่ของดีอย่างเดียววะนี่
ของดีอย่างเดียวติดให้ลูกหลานบูชาก็ให้ไป
อืม
ค้าค้าขายนะ
อืม ค้าขายอืม
ค้าขายไม่ใช่ดีลูกปืนดูอะไรหรอกดีค้าขาย
ดีค้าขาย
ดีค้าขายไม่ใช่
คนนิยมชมชอบงี้เนาะ
ไม่ชอบเออ
อ่ะ
เหมือนเฮ็ดไส้อย่างนี้ไส้ได้อย่างนี้ให้เขาอ่า นี่
ไม่ใส่ยังไงใส่เงิน
นี่นี่ใส่เงินใส่ทอง
อ๋อไหนโอ้ดิ
โอ้ เออนี่เออ
อันนี้ที่ปลิวๆนี่คือใส่เงินใส่ทอง
เอออันนี้ของตาเธอเหมือนกัน
นี่นะ
อ่า
ของตัวเธอทำมาบ่นี่
ทำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน
ติด หน้าบ้าน
คราวนี้ก็
ติดหน้าบ้านให้ลูกให้หลาน
อันนี้ขายเท่าไหร่นี่ติดนี่ ทับ
ได้นี่ใส่ใส่เงินใส่ทอง
อ๋อหนึ่งเขาใส่คือเงินไม่ขาดมือคือเงิน
เงินเข้า เงินไม่ขาดมือ
คือเงินจะอยู่ในนี้แล้วตลอด
อยู่ในนี้เลยใครขายของเข้ามาเลยติดใจ
อ๋อ จะคือเราจะใส่เงินไว้แล้วตลอด
ตลอดอ่า
อ๋ออันนี้เขาเรียกเขาเรียกตรูใส่เงินหมดเลยนี่
โอเค อืม
นี่บ้านคนกับช้างอ๋อ
โอเคเออ นี่ใส่ตาเธอ
แต่เธอทำเองมั้นี่
ทำเองในมือเอง
ได้วิชานี้มาจากไหนทำใส่เงินใส่ทองได้ครูบาอาจารย์
โอ้ วิชานี่มันมาแต่โบราณ
ครับอืม
โบราณเท่าแก่คนโบราณตะกี้เขา เขามันมีการอันนี้นะทำอะไรเองเลย
อืม
ลงของเองเลยเออ
ทำเองกับมือ อ๋อเดี๋ยวจะต้องเอาไปไว้ที่บ้านสักอันหนึ่งนะ
เออน้ำมัน
บูชาเพลงไหมตา
สองร้อยเก้าสิบเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้าอืม
อ่าแค่นั้นเอง สวยอีก
อืม
ทำไมมันต้องใส่สามตัวอย่างนี้นี่ สามตัว
สามตัว
เออ
วันนี้กี่ตัวสามตัวป่ะนี่
สามตัวนู่นตัวหนึ่งตัวหนึ่งเออ
โอ้สมพ่อบ้าน คนกระช้างเงินทองไหลมาที่มาตลอด
ไปดูไปดูบ้านตาเธอก็ได้ ไปถ่ายตาเธอบ้านตาเธอ ไม่ใช่โวเล่นนะพูดจริงๆ
ติดไว้เท่าไหร่บ้านตาเธอติดกี่กี่อันที่บ้าน
นะ ติด ติดสามอัน
สามอันอ๋อ สามอันพอดี
สามอันพอดี
แล้ว อันหนึ่งจะใช้เงินไว้เท่าไหร่เนี่ยนน
อันนี้ก็ใส่ไว้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทไปทุกอันเลยมันนี่เงินมันจะเข้ามาเลย
อืมเงินจะเข้ามาเลย
ขันกันเข้ามาเลย
อืมอันนี้เป็น เป็นเขาเรียกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เชื่อบุคคลไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็ว่าเออ
ใครเชื่อ อืม เรียกว่า
ถ้าใครเข้ามาไม่มองไม่มองไม่ได้ต้องมอง
ต้องมอง
ต้องมองอ่า
อื
อัตตาไว้อย่างนี้ต้องจะเปิดดูล่ะ <laughs> เออ
เสียงดังแกร่งแกร่งแรงด้วย
เสียงเรื่อยๆอัดเสียงอะไรอยู่นี่นะ
อืม เขาเรียกอะไรตาเรียกอะไร
ไหน
ภาษาไทยเรียกอะไรนี่
ใส่
ไส้อ๋อไส้ไส้ไส้
ใส่ใส่เงินใส่ทอง
ไส้เงินไส้ทองเรียกไส้เนาะ
อ่า อันหนึ่งใส่ปลาอันหนึ่งใส่เงิน
อันนี้ไส้เงิน
อ่า
ถ้าไส้ปลามันจะใหญ่
ใส่ปลามันจะใหญ่ อ่า
อืม
โอ้ได้คือปลายางสวยแล้วทีนี้อ่ะ
อ่ะ อีกครั้งหนึ่งเลขโชคเลขโชค
มาทีนี้นะหนึ่ง
หนึ่งแปดสี่กับอะไรนะ
หนึ่ง หนึ่งแปดสี่กับห้าห้า
หนึ่งแปดสี่กับห้า
อ่า
เม็ดเดียวบนล่าง
เนี่ย
โอเคครับขอให้ ตารวยๆและ เอฟ ซี รวยๆเด้อ
ภาษาเขมรหน่อยคุยภาษาเขมรหน่อย
เอาสักเม็ดหน่อยสัก
ใหญ่นานอยู่บ้านกันว่าอนุเจีย
เล็ก
เนียงถ้าถ้าเนียงต้องบ้านมันเนี่ย ระบอเจียตรงมือนั่งนั่งช่องไอ้
ขุมทรัพย์พญานาค
ทงทรัพยานาคเออเนี่ยตาเธอ
ตาเธอ
เออ <laughs> นี่ยายขแม่ทองยายคุยบ้าน
ยายกุ้ยกบัน
บ้านเออ <laughs> บ้านอ้อได้แค่นี้
ไม่ใช่
เยเยสนับอายุแคลมนี่ภาษาฝรั่ง <laughs>
เงินไบล
คนโบราณเออ
เงินไบลคลองคลองช้างล่ะ
เออ เออ
ยายบ้านไบลคลองช้าง
ยายฮะ
ไบลไบลกระถาคลองช้างมีไหม
ไม่มันกระทาของช่างมันโอ้
ยาว
มันมันยาวมันไม่ไม่ได้มัน
เอามาพูดอย่างนี้ไม่ได้อ๋อ
ช่างมาจริงมันก็เพิกไว้นะ
อืม เวลาคลองช้างทำไงบางคนอันดับแรกทำยังไงตอน
แล้วหมอช่างยายเขาจะ